สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชาวสีชมพูทุกท่านนะคะ วันนี้ทีมงานกองเชียร์ชื่อจิ๊บค่ะ
จอยค่ะ
เดือนค่ะ
จีค่ะ
จะมาสอนเพลงเชียร์สำหรับสีชมพูสำหรับให้ทุกคนนำไปซ้อมกันนะคะ โดยที่เพลงเชียร์จะมีทั้งหมด ห้า เพลง เดี๋ยวเนื้อเพลงจะส่งให้ด้วยคือชื่อเพลงว่า Who Are We We Will Rock You ชมพูน่ารัก สู้ซ่า แล้วก็กองพันสีชมพู มาเริ่มจากเพลงแรกเลยนะคะ ชื่อเพลง Who Are We lead ก็จะสั่งนะคะ แล้วก็จะมีกองเชียร์ค่ะรับในบางท่อน เพลงแรกนะคะ Who Are We Who Are We พร้อม
พร้อม
สามสี่ Who are we Who are we Who you are We can go far Here you are far can see Run in run out We can shout We can cheer We can come here We can cheer for we win เพลงที่สองนะคะ ชื่อเพลง We Will Rock You เพลงนี้จะต้องใช้ท่อนขาและท่อนมือในการประกอบการร้อง
มือไม่ใช่ท่อนมือ
ใช่ โดยที่จะเป็น step แบบนี้นะคะ เริ่ม We Will Rock You พร้อม
พร้อม
สามสี่ We will We will rock you We cheer for we win We will cheer and we will try Never never mind V I C T O R Y เรียบร้อย เพลงต่อไปนะคะก็จะเป็นสเต็ปรัวมือที่ร้องแค่ท่อนเดียว สมมตินะ สเต็ปมือพร้อม พร้อมสามสี่หนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งง่ายมาก เพลงต่อไปนะคะ ชื่อเพลงชมพูน่ารัก เพลงนี้จะมี leader และกองเชียร์ขานรับกันในท่อนต่อไปนี้นะคะ ชมพูน่ารักพร้อม พร้อมสามสี่ชมพูน่ารักไหมคะ ชมพูน่ารักไหมคะ
น่ารักน่ารักน่ารัก
ชมพูน่ารักคึกคักเวลาลงเล่น ชมพูใจเย็นๆเวลาลงเล่นน่ารักน่ารัก ชมพูน่ารักคึกคักเวลาลงเล่น ชมพูใจเย็นๆเวลาลงเล่นน่ารักน่ารัก เพลงชมพูน่ารักนะคะ จะร้องสองท่อนนะคะ ส่วนเพลงต่อไปชื่อเพลงสู้ซ่า ก็จะมีบางท่อนที่จะลากเสียงนะคะ ชมพูสู้ซ่าพร้อม พร้อมสามสี่สู้ซ่าสู้สู้ซาซาปาทังกาปาทังกีสู้สู้ซีซีปาทังกีปาทังกาชมพูสู้ซาปาทังกาปาทังกีชมพูเซ็กซี่ ปาทังกี้ปาทังกา อ่าจบต่อไปเป็นเพลงสุดท้ายกองพันสีชมพู ซึ่งเพลงนี้จริงๆแล้วอยากให้ทุกคนเต้นด้วย แต่ว่าเนื่องจากเวลามันไม่ทันแล้วก็คือจะสอนใน step ต่อไปแล้วก็ไปใช้ ประกอบการแสดงในแมตช์ต่อๆไปนะคะ กองพันสีชมพูพร้อม พร้อมสามสี่เสียงกลองรบดังสนั่นสีชมพูห้ำหันปกปักปัตตภีเฮ้ยามแข่งแล้วก็เต็มที่แม้ไม่มีช้างขี่ไล่จับตะกแตน ตกดึกสีชมพูเปล่าเปลี่ยวคิดถึงสีม่วงที่งามวิไลสีชมพูต้องระบายทันใดลุกขึ้นมาสาว เอาปืนมาขัดขัดขัดเฮ้